งานดีๆ ที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดไปจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเราด้วย ก็คือเรื่องของเมืองอัจฉริยะการสร้าง Smart City นะคะจะเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเรายังไงเนชั่นทีวีของเรานะคะ
ครับ
จัดงานนี้นะคะเป็นแบบสัมมนานะคะ 3 วันเลยเดี๋ยวเริ่มวันนี้วันแรกนะคะ พาไปดูก่อนนะคะ เป็นงานสัมมนาครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ กับปรากฏการณ์ที่จะพาทุกท่านนะคะก้าวไปสู่เมืองอัจฉริยะ ยกระดับคุณภาพชีวิต สู่ความ smart ในทุกด้าน ตอบโจทย์วิถีใหม่ประเทศไทยนะคะ ในงานสัมมนา Nation TV Virtual Forum Thailand Move On Reshaping Smart City ก้าวต่อไปประเทศไทย ภูมิทัศน์ใหม่เมืองอัจฉริยะค่ะ จัด 3 วันนี้นะคะ 15 16 17 ธันวาคม
นี่ฮะนี่คือคนที่มาร่วมงานอย่างรัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เนี่ยท่านจะกล่าวปาฐกถานะครับรัฐมนตรี DS เนี่ยท่านจะกล่าวปาฐกถาหัวข้อเปลี่ยนประเทศสู่เมืองอัจฉริยะต้องเปลี่ยนยังไงแล้ววันนี้วันแรกก็จะมีผู้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเป็นวิทยากรที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นดร.ภาสกรประถมบุตรจากดีป้านะครับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยดร.การดีเลียวไพโรจน์จาก MQDC ศูนย์วิจัยอนาคตศึกษา Future Tel Lab คุณพจนีอรรถโรจน์พินโยจากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC คุณวีริศอมรปานการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณชนะสัมพลังสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคนที่มาแต่ละคนเนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญมีคุณถาปนาบุญยประวิทย์จากสมาคมการผังเมืองและเลขานุการกฎบัตรไทยด้วยแค่วันนี้ผมว่าความรู้ก็เพียบแล้วนะ
ก็จัดเต็มแล้วนะคะ ได้เห็นเป็นภาพใหญ่เลยนะคะ ไปดูพรุ่งนี้บ้างนะคะ คืออยากให้ติดตามต่อกันเป็นซีรีส์ทั้ง 3 วันเลยคุณผู้ชมคะ พรุ่งนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้พบกับเป็น road map นวัตกรรม สู่การขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะ พร้อมด้วยโครงข่ายโทรคมนาคมที่เขาเชื่อมเมืองเอาไว้ด้วยกัน วิทยากรมีใครบ้างนะคะ มีดร.สุพจน์เทียนวุฒินะคะสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล DGA ค่ะ ดร.พันอาจชัยรัตน์สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ คุณชัชวาลสุพัฒนาการ บริษัท United Technology Enterprise นะคะ คุณสมศักดิ์อรุณสุรัตน์ประธานสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ คุณพรนฤทธิ์ชวนชัยสิทธิ์ อดีตนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย และคุณอภิชาติโมลีชาตินะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษด้านอสังหาริมทรัพย์จุฬาด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะย้ำให้ฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับวันที่ 2คือวันที่16นะครับส่วนวันสุดท้ายเลยวันสุดท้าย17ธันวาคมวันศุกร์เราจะพบกับพลังแห่งความเปลี่ยนแปลงจากการก้าวสู่ความเป็น
ของวันพรุ่งนี้
Smart City เราจะไปดูต้นแบบ Smart City และพลังชุมชนใน2ย่านสำคัญก็คือภูเก็ตและ3ย่านที่ประสาน7แนวคิดสำคัญของการเป็นเมืองอัจฉริยะจนเป็นเมืองต้นแบบที่ทุกคนยอมรับจะมีรองศาสตราจารย์ดร.วิษณุทรัพย์สมพลสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีคุณนิพนธ์เอกวานิชจากบริษัทภูเก็ตพัฒนาเมืองจำกัดนะครับมาร่วมบรรยายแล้วก็มี Now and Next ครับเป็นหลากหลายเทคโนโลยีแห่งเมืองอัจฉริยะที่จะมาเปลี่ยนชีวิตของเราไปในอีกมิติหนึ่งเลยงานนี้ก็จะมีคุณมารุตสิริโกกรรมการผู้จัดการบมจ. MR เอเชียจำกัดมหาชน และสุดท้ายพบกับ 3 เด็กสร้างเมืองอัจฉริยะ Smart City Ambassador นี่มีใครกันบ้าง เขาจะมาภารกิจอะไรนะครับ ร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองให้เป็นเมืองอัจฉริยะน่าอยู่ได้อย่างไร อย่าพลาดครับ Virtual Forum Thailand Move On Reshaping Smart City ก้าวต่อไปประเทศไทย ภูมิทัศน์ใหม่เมืองอัจฉริยะ พุธที่ 15 วันนี้ พฤหัสที่ 16 พรุ่งนี้ และศุกร์ที่ 17 ธันวาคม วันศุกร์นี้บ่ายโมงถึง 4 โมงครึ่ง QR code ขึ้นเลยนะครับ สนใจสแกนได้เลย รับชมผ่านทาง Zoom หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ Nation Online
นี่นะคะ QR code ที่ขึ้นอยู่นะคะ คุณผู้ชมสแกนเพื่อเข้าไปลงทะเบียนก่อนได้เลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้า